กระบะทำกิน ฟอร์ดเกียร์ออโต้ยกสูง งวดผ่อนสบายสบาย 7,000 บาทครับพี่น้องครับ มาพาชมรถบ้านเข้าใหม่ก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมื้อนี้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน เป็นรถฟอร์ดกระบะเกียร์ออโต้ยกสูง รถปี 2018 เป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งรถเลยนะครับ ป้ายทะเบียนหน้าหายนะครับบ่แม่นไอตัวนี้มันหักนะครับ ตัวกรอบป้ายมันหักนะครับ ป้ายอยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาใส่ให้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมเป็น Ford Ranger 2.2 นะครับ 6 สปีดเกียร์ออโต้นี่มาพร้อมกับแม็กของ Ford เลยหล่อดำดุ ขนของได้เยอะนะครับ ต้องคันนี้เริ่มต้นออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะครับ ปี 2018 นี่เห็นไหมภายนงภายในกำลังบิ้วทำความสะอาดล้างขัดสี นี่กันทรงกันสาดโลโก้เรามีหมดนะครับผม เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวทำให้ใส่ให้ หัวนงหัวน็อตประตูเดิมหมด ดากเดิมท้ายเดิมอันนี้คืออะไร เสาอากาศนะครับพี่น้องเบาะตรงเบาะแตกเล็กน้อย เดี๋ยวเย็บเดี๋ยวปะให้เนาะพี่น้องเนาะภายนงภายในงามงามหลังคงหลังคางามหมดเด้อพี่น้องเด้อนะครับกระบะไลเนอร์กะงามงาม รถบ่มีริ้วบ่มีรอยเลย กระบะไลเนอร์บ่มีริ้วบ่มีรอยเลยนะครับผม Ford Ranger เซ็นเซอร์รอบคันพี่น้องนะครับ สวยโพดสวยโพสวยโพดสวยโพนะครับขัดทรงขัดซี่งามเลยบ่มีผุบ่มีแก่นนะครับพี่น้องงามงามปี 2018 เกียร์ออโต้เลขไมล์ 115,000 โลนะครับแผ่นเพจยูพีเด้อ นะครับเพจเดิมโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ 115,000 โลกุญแจเป็นรีโมทได้เกียร์ออโต้นะครับผม เริ่มต้นออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะครับเงินเดือน 12,000 บาทก็สามารถขับได้นะครับผมนะมาเบิ้งของเครื่อง นี่ โอ้มีโชคไอ้พร้อมโชคเสียเด้อนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เฮ็ดให้นะครับอันนี้ท่อเลดแท่นท่อยางซื่อๆนะครับสามารถเปลี่ยนกลับได้นะครับแต่ว่าของโครงของเครื่องเดิมหมดแผ่นเพจเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดนะครับอันนี้ไม่ได้มีผลไม่ได้แต่งอะไรเลยนะอธิบายให้เข้าใจนะครับเพราะว่าของเสี่ยยะกับเปลี่ยนคือกันเปลี่ยนเป็นให้มันเป็นทอเรดเพราะว่าแรงอัดแรงหยังแรงขับเคลื่อนมันสิดีกว่าเพราะว่าถ้าท่อยางใส่ไปโดนๆมันแตกได้นะครับพี่น้องครับอธิบายให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นออกรถ0บาทฟรีดาวน์จักบาทนะ 429,000 บาท งวดผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ เป็นกำลังใจเสี่ยยะนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเลย เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะนำเด้อพี่น้องเด้อ แจ๋ว